โอเค สวัสดีนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่โมทอทีวี และพบกับ อ่า เกม Minecraft อีกแล้ว ซึ่งนี่ก็อยู่ใน single player ของผม แล้วก็สังเกตดีๆ ผมไม่มี skin เนื่องจากเน็ตไม่มี นั่นเองก็เลยมา ทำวงจรเล่นๆ ซึ่งในคลิปนี้ก็ อ่า เป็นวงจร อ่า ประตูพิสตันแบบง่ายๆ ง่ายแบบง่ายมากๆ ย้ำว่าง่ายมากๆ ซึ่งประตูพิสตันเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบ แล้วแต่คนชอบใช่ไหมครับ ก็คือแบบ ประตูคู่กับประตูเดี่ยว ซึ่งเอาเป็นประตูเดี่ยวกันแล้วกันนี่ อันดับแรกสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ อ่า นี่ sticky piston แล้วก็ อ่า stone brick redstone torch แล้วก็ redstone ซึ่งนี่วิธีแรกก็คือหาพื้นที่ที่คุณจะทำประตู พอทำพอหาได้แล้วคุณก็วาง piston แบบนี้ อ่า แล้วก็ จะให้ตำแหน่งประตูมันอยู่ตรงไหนก็ อย่างเช่นจะให้ประตูมันอยู่มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคุณก็ อ่า อ่าขุดไอ้นี้ไปสองช่องข้างในกำแพงอะไรประมาณนั้น แล้วก็ อ่าผมจะสอนชั่วโมงจรก่อนดีกว่ามันอธิบายยาก ยิ่งอธิบายไม่ค่อยเก่งอยู่ด้วยก็นี่ อืมอย่างนี้ผมวางไว้ไว้ตรงนี้มันเป็นประตูนะอะไรเฉยๆนี่อันดับแรกคุณก็ต้องวางอย่างนี้ sticky piston สองอันซ้อนกัน แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้อย่างนี้ แล้วก็บล็อกวางไว้ข้างหลังถามว่าบล็อกวางไว้ข้างหลัง ไว้ทำอะไรอ้อผมลืมอีกอย่างหนึ่งเพจ อ่ะซึ่งเพจน่ะจะใช้ได้แค่สองอย่างครับ ก็คือเพจหินกับเพจไม้เพจ อ่าเพจทองเพจเหล็กนี่มันใช้ไม่ได้ โอเค กลับมาต่อครับ โอเค อ่ะ เมื่อกี้ถึงไหนละ ก็คือ ก็คืออ่า เนี่ยพอทำอย่างนี้แล้วพอเอาบล็อกวางไว้ข้างหลัง เราก็ต้องวาง stone ไว้ข้างบน แล้วก็อย่างเช่นจะให้เราเหยียบตรงไหนแล้วประตูจะเปิดก็อย่างเช่นผมเอาไว้ตรงนี้แล้วกัน เฮ้ยเอาไว้ตรงนี้ดีวะ ตรงนั้นห้องตรงนี้สิอ่ะอย่างเช่นผมจะไว้ตรงนี้เอ๊ะคิดอีกทีเอาไว้ตรงนี้ดีกว่า เรื่องมาก อ่าแล้วก็ต้องขุด ในลักษณะนี้ พอขุดในลักษณะนี้ก็ ขุดให้เอ่อ ข้างล่างของบล็อกที่วางเพจไว้ ตรงนี้มันโบโบอยู่บล็อกหนึ่งอย่างนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งปรับเช้าก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็วางอย่างนี้ อย่างนี้ แล้วอย่างนี้อย่าคิดว่าเพิ่งเอ้ยอย่าอย่าเพิ่งคิดว่าเอ่อ วงจรแค่นี้เหรอง่ายๆเราต้องวาง redstone torch ตรงนี้นะครับ เพื่อให้กระแสมันส่งไปถึงข้างบนนี่แล้วก็ประตูทั้งสองอัน จะปิดไปอย่างนั้น เอ้ยเอ้ยไม่ไม่ใช่ประตูอ่า piston อย่างเช่นเอาออกเห็นไหมมันก็จะปิดแค่อันเดียว ถ้าเราเอา stone วางก็จะปิดสองอันรู้สึกผมเคยสอนไปแล้วนะเมื่อก่อน อ่ะนี่ แล้วถ้าทำอย่างนี้ เอ่อมีคนถามว่าถ้าพอเวลาจะใช้อีกด้านหนึ่งทำไง ให้วางไปอย่างนี้เลยเหรอหรือว่าให้เอาสวิตช์ไปวางไม่ใช่ครับก็คือวางไปอย่างเงี้ยถูกแล้วแต่ก็ต้องทำเหมือนเดิมด้านหนึ่ง แล้วก็นี่ ความจริงผมก็อยากสอนทำวงจรใหญ่ๆนะแต่ ผมส่วนมากจะคิดสดก็เลยจำอะไรไม่ได้นี่เห็นไหมแค่นี้ก็ใช้ได้สองด้านละ ไม่ต้องกลัวประตูหนีบด้วยโอ๊ยหนีบกูละเฟล แล้วก็ ทำการกบนี่ ความจริงอันนี้จะใช้กับบ้าน ที่ไม่ใหญ่มากก็ได้นะครับแต่ผมขี้เกียจสร้างบ้านไง ในโลกนี้เอาไว้ทำแค่วงจรส่วนไอ้นี่ก็ประดับไว้เล่นๆเพื่ออะไรไม่รู้ เย่ อ่ะแล้วก็ไอ้นี่เป็นแบบประตูบานเดียวใช่ไหม ถ้าอยากให้มันมีสองบานก็ต้อง อ่าเดี๋ยว เดินไปไกลเพื่อทำกัน อ่าตรงนี้แล้วกันไม่ไกลมาก อ่ะนี่ก็ต้องวางอย่างนี้เหมือนเดิม ปึ๊กปึ๊ก แล้วก็ นี่ ก่อนหายใจแป๊บ แล้วก็นี่ต้องทำให้เหมือนกันทั้งสองด้าน อย่างนี้ แล้วก็วาง redstone ไว้ข้างบนเหมือนเดิมตรงนี้บนบล็อกข้างหลัง อืมแล้วก็ยังไงต่อวะอ๋อ แล้วก็ โอ้เมา เมา ปึ๊บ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 ต่อมาปึ๊บตรงนี้ทุบปัก วางตรงนี้ปึ๊บ นี่แล้วก็ถามว่าจะวางเพจไว้ตรงไหนก็คือ นี่ตรงนี้เลยตรงที่มันปิดอยู่เนี่ย เพราะว่ามันจะได้ใช้งานสะดวก เพราะว่าถ้าไปวางเอาตรงนี้ ก็ต้องเดินเฉเข้ามาแล้วก็ถูกประตูหนีบ เพราะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนปกติน่าจะวางกันตรงนี้ ไม่ใช่น่าจะเอ่อควรวางไว้ตรงนั้นโอเค อ่าแล้วก็อีกด้านก็ทำเหมือนกัน ด้านก็ทำเหมือนกันนี่ จะเห็นว่าประตูแบบสองอันนี้มันจะ เอ่อมันจะใหญ่ กว่าแบบอันเดียวใช่ไหมครับมันก็จะเป็นอะไรที่กินเนื้อที่แต่ ถ้าตกแต่งดีๆก็จะช่วยเพิ่มความหรูหราให้กับบ้านได้ สำหรับคนที่แบบว่าทำวงจรไม่เป็นแล้วมาเห็นบ้านเรามีมีประตู เลื่อนเนี่ย อ่ามันก็ มันมันก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยทำได้ไงสอนกูหน่อยอะไรประมาณนั้น นี่ก็ใช้ได้ละ จะใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นบ้านแล้วกัน เดี๋ยวค่อยสร้างทีหลัง โอเคเราก็ทำการกบ อ่า ถ้าเป็นแบบว่าสร้างไอดีมันก็จะดูมันมันก็จะดูเนียนได้นะ เนี่ย เห็นไหมเล่นสนุกเลย ความจริงจะทำไปหลายๆชั้นก็ได้นะเดี๋ยวผมขอลองคิดครับ พอดีทำแค่สองสองชั้น อ่าอย่างนี้ อ่าทำไงวะ ทำยังไงวะ อ่านี่ อ่า ก็ ตอนนี้ผมคิดสดเลยนะ ความจริงท่านลิกเขาก็เคยสอนไว้อยู่หรอก อ่าแต่ผมก็จำไม่ได้ อ้าวใช่ไหมวะ อ้าว อ่าแล้วผมก็เฟลนะครับโอเคเอาเป็นว่าผมขอแนะนำให้ทำให้ทำสองชั้นดีกว่ามันจะได้ไม่แหลก โอเคแล้วรีบแก้ตัว เนี่ยขอแนะนำให้ทำสองชั้นดีกว่าเพราะว่ายิ่งใช้พิสตันมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งแหลกเท่านั้นผมไม่ได้แถนะ ผมไม่ได้แถนะโอเค เอาเป็นว่าจบแค่นี้เลยดีกว่ามี skin แล้วมันแปลกๆว่ะ โอเคบายครับ